อาจารย์ฮะตอนนี้ในโซเชียลกำลังฮือฮาเลยครับอาจารย์ยันอุอุวาวามันมีความหมายที่มาอย่างไงครับอาจารย์
ก็ฮะอาอาอูวามันเป็นคาถาเด็ก
อุแวะอุแวะเหรออาจารย์
เด็กมันขอได้มันก็ได้หมดเลยละ
จริงเหรอครับอาจารย์
ถูก
เป็นแก้วสารพัดนึกเลยเหรอครับอาจารย์
ถ้าเด็กมันร้องอยากได้มันต้องหามันกินนะล่ะมันหิวนมมันแหกปากร้องก็ต้องเอานมยัดปาก
โอ้ใช่แล้ว มันก็เมตตาสงสารดีครับอาจารย์
ถูกนะรกหนาลองนั่ง
อือฮึ
รกบางหุ้มตัว
อืม
พระพุทธเจ้าอยู่บนหัว
อือฮึ
ด้วยนะโมพุทธายะ หะอะอาอุวา
โอ้ทุกคณาจารย์ใช้เกือบหมดนะครับอาจารย์
แต่ว่า เขาเรียกพระเจ้าอยู่ในครรภ์
ครับผมทุกคณาจารย์ใช้หมดใช่ไหมอาจารย์เกจิ
นี่คนที่เขารู้ปริศนาเนี่ย นะเขาจะเล่นสองแบบพระเจ้าอยู่ในครรภ์กับพระเจ้าอยู่นอกครรภ์
อ
นั่นเขาเรียกในสายคงกระพัน
ืม ครับผม
นั้นคาถาเด็กเนี่ย นะว่า ก็ อุ อา อะไรวะ อาอาแอแอ เอไอโอเอา
อ
เนี่ยเขาเรียกคาถาเด็กเป็นเมตตาสงสาร
ืม ของทางใต้ก็อ้อแอ้อ้อแอ้อะไรนะฮะอาจารย์
ทางใต้เนี่ยมันมาจากโคลนเลย
ครับผม
โคนไปถึงยอดแต่นี่ที่เรียนกันปัจจุบันนี้เรียนจากยอดมาโคน
อืม อืมฮึอืมฮึ
สมัยก่อนเนี่ยจะเรียนเนี่ยต้องบวชมา5 พรรษา
อื
ถึงจะสอนให้เพราะรู้จักเกี่ยวเรื่องมนต์รู้จักพิธีกรรม
ม อืมฮึ
นั้นการสอนมันก็จะไป ไวขึ้น
อืมฮึ
เพราะมัน5 ปีเนี่ยมันเข้าขั้นมหาแล้วอ่ะ
อืม
มันแปล บาลีอะไรพวกนี้ได้ นั้นเสน่ห์เนี่ยมันมาอยู่ใน ตอนบวชนี่เอง
อาจารย์ฮะคาถาสักแต่ท่องไม่ได้มันต้องกำหนดจิตใส่พลังลงไปด้วยใช่ไหมอาจารย์มันถึงจะเกิดผล
ถูก
คุณจะมาท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองมันไม่ได้ผลนะแสนจบล้านจบแล้วจะทำแบบในตำราคุณจะเดินบนน้ำได้เหาะบนอากาศได้ไม่ได้ผิด
โอ้ ไม่ได้
ต้องฝึกจิตฝึกกรรมฐานใช่ไหมครับอาจารย์
คุณต้องท่องจนขนลุก
โอ้โห
ขนลุกนี่อะไรเขาเรียกฤทธิ์เบื้องต้นมันเกิด
อืม
เห็นไหมขนลุกสู้ซ่าบุบบับบุบบับ
อืม
ในการทำวาระจิต
ครับผม
เห็นไหม ให้มันสะท้านไปทั้งตัวนั้นการเป่าเนี่ย
อืม
นั้นถ้าคงกระพันเขาเป่าจากหัวเนี่ยให้ทะลุตูเลย
อืม
นี่มันถึงจะแน่นอนเพราะเป็นเรื่องของการฝึกจิต
อาจารย์ครับแล้วคนที่ไล่คาถาตามโซเชียลเนี่ยมันต้องยกครูไหมอาจารย์ สมมติไปดูรายการไปดูคลิปมาเนี่ยเขาบอกคาถามาเนี่ยมันต้องมายกครูยกอะไรไหมมันถึงจะ
ใช้ไม่ได้หรอก ท่องให้ตายก็ไม่เกิด
ใช้ไม่ได้ ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ ที่บอกว่าคาถาครูพักรักจำล่ะอาจารย์
อันนั้นมันต้องคนเป็น
ต้องคนเป็นเหรออาจารย์
คนเป็น
กรณีคนหัวไวนะคนเป็นนะอาจารย์
ไอ้เชี่ยกูติดอยู่นี่นิดเดียวไอ้ห่ามันอะไรวะ
อืม
อ๋อที่ตรงนี้นี่เอง
ครับผม
ใช่ไหมบางทีเขาเหลือบตามองแป๊บเดียวคนโบราณฉลาดนะความจำมันเป็นเลิศนะ
อืม อื ม
แล้วมันขี้สงสัย
ครับผม
แล้วก็ขี้หมั่นไส้
ที่ว่าคาถารอดป่องรอดป่องนี่ใช่หมดเลยเหรออาจารย์
ลอดล่องลอดอะไรพวกนี้
ลอดล่องลอดป่องเนี่ย
ใช้ได้หมดมันเป็นมาทั้งพวกลาวนะ
ครับผมโอ
ใช่ไหม้
ครับผม
หาตัวรอด
อืม
สมัยนี้ไอ้แมงทองไอ้ตายไปโดดลงปล่องหรือติดอยู่งั้นเนี่ยไปไหนไม่ได้
อาจารย์ถ้าคนอยากเรียนคาถากับอาจารย์ต้องทำยังไงบ้างล่ะอาจารย์เบื้องต้นจากไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ไม่สอนแล้ว
ไม่สอนแล้วเหรออาจารย์
ไม่สอนแล้ว
ไม่ยกตำราไม่ยกอะไรแล้ว
คือตอนนี้สังขารไม่ไหว
ครับผม
นะเขียนเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าวันนี้คุณไม่มาเนี่ยผมมานอนแล้ว
ครับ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 
นี่จะลุกขึ้นมาเขียนได้นี่ก็ต้องนี่ พารา2 เม็ดแก้อักเสบเม็ดหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีแรง
อืม ครับครับครับอาจารย์
ไอ้แค่เดินไปซื้อกาแฟเป็นอะไรวะขามันก้องแก้งก้องแก้งแต่พอเจอไอ้แก้อักเสบพาราเข้าไปดีขึ้น
ครับผม อ๋อ
ตามด้วยกาแฟหน่อยเพราะมันออกฤทธิ์ในกาแฟหรือกระทิงแดง
ครับครับครับ